Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับสาววอนอีกแล้วเนาะทุกคน มื้อนี้สาววอนจะพาทุกคนมาเบิ่ง sky walk ในเมืองไทยเนาะจะมีอยู่อ่าบ่อนใดแน่เนาะอยากให้ทุกคนไปเบิ่งในคลิปเด้อก่อนอื่นเนาะสาววอนก็ต้องขอโทษขออภัยทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้เนาะเนื่องจากว่าสาววอนอยู่ในชุมชนเนาะก็จะมีประชาชนดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนนำกันหลายคนอาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามาอาจจะเป็นเสียงคนเสียงสัตว์เสียงนกเสียงไก่ประมาณนี้เนาะหรือว่าเสียงเครื่องจักรเสียงรถจักรมอเตอร์ไซค์อหย่างต่างๆ ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และสาวอนก็ต้องขออนุญาตเด้อเจ้าของช่องเนาะช่องมีสาระที่สาวอนเอาคลิปมา reaction แบบนี้เนาะถ้าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวสาวอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเผื่อทุกคนอยากไปเบิ่งคลิปเต็มๆหรือว่าไปกดติดตามช่องของเพิ่นได้เลย สาวอนขออนุญาตเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งเป็นความรู้เผื่อว่าทุกคนอยากไปอ่าเดินหรือว่าไปย่างไปเที่ยว sky walk ในเมืองไทยเนาะอ่านำสาวอนมาเลย let's go ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลยทุกคน
สิบสามจุดเช็คอิน sky walk ในเมืองไทยสำหรับผู้ที่ชอบท้าทายความสูง จะมีที่ไหนกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ
Let's go. มีสาระ โอ้
ปัจจุบันไม่เพียงแต่สถานที่ตามธรรมชาติ หรือแหล่งช้อปปิ้งเท่านั้นที่ได้รับความนิยม แต่ที่เที่ยวในแนว extreme ก็เป็นสถานที่ที่ได้รับความสนใจมากในเวลานี้
สวย ว้าวโอ้โหทุกคนเสียว
ซึ่งสกายวอล์ก ก็ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแนวนี้เช่นกัน และสามารถเที่ยวได้ทุกเพศทุกวัย เพราะไม่ได้มีความหวาดเสียวมากนัก
อืม
ที่สำคัญในแต่ละที่จะมีไฮไลท์ที่เป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามแตกต่างกันไป แต่รับรองว่าสวยงามสุด unseen และน่าประทับใจอย่างแน่นอนครับ ซึ่งในคลิปนี้ช่องมีสาระได้รวบรวม sky walk ในเมืองไทย มาให้คุณผู้ชมได้รับทราบ ไปดูกันเลยครับ เริ่มจาก sky walk ที่หนึ่งคือ มหานครสกายวอล์ก
สกายกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานคร
โอ้โห
มหานครสกายวอล์กตั้งอยู่บนชั้นที่ เจ็ดสิบแปดของตึก King Power มหานคร
ตึก King Power
เป็นดาดฟ้าที่ได้ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดในประเทศไทย
ทุกคนสาวอนเคย reaction แล้ว
มีความสูงเหนือระดับพื้นดินถึง สามร้อยสิบสี่ เมตร และเป็นจุดชมวิวสูงสุดใจกลางย่านธุรกิจสำคัญของกรุงเทพมหานคร เมื่อขึ้นไปอยู่บนมหานคร sky walk คุณผู้ชมจะสามารถมองเห็นวิวแบบพาโนรามาของกรุงเทพมหานครได้ถึงสามร้อยหกสิบ
โอ้โห สวยมาก
องศา และมีไฮไลท์ที่สำคัญคือ พื้นกระจกลอยฟ้าที่มีลักษณะเป็นพื้นกระจกใสกว้าง ซึ่งสามารถมองทะลุลงไปได้ถึงข้างล่าง ซึ่งสร้างความหวาดเสียวที่จะท้าทายคุณผู้ชมในทุกย่างก้าว ทำให้คุณผู้ชมสามารถที่จะเดินเข้าไปยืนถ่ายรูปแบบชิดๆกับบริเวณพื้นกระจกได้
โอ้โห
โดยพื้นกระจกลอยฟ้าบนดาดฟ้าตึกมหานครนี้ ได้ชื่อว่าเป็นพื้นกระจกลอยฟ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่มีความสูงถึง สามร้อยสิบ เมตร ส่วนจุดที่สูงที่สุดคือ The Peak มีความสูงถึง สามร้อยสิบสี่ เมตร
โอ้โห
การชมวิวกรุงเทพมหานครบนดาดฟ้าตึกมหานครนั้น
ทุกคน ว้าวสวย
ถึงแม้จะไม่มีทะเลหมอก แต่สามารถทดแทนได้ด้วยลมเย็นๆและความตระการตาของเมืองกรุงแทน
โอ้ ไทยแลนด์ <chuckles> โอ้โห
ซึ่งเมื่อขึ้นไปแล้วจะเห็นความสวยงาม เห็นความศิวิไลซ์ของกรุงเทพมหานคร เห็นคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยาที่แสนสวยงาม และสามารถเห็นตึกระฟ้าน้อยใหญ่เรียงรายสุดตา
อืม
หากคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมในยามเย็นจนถึงเวลาค่ำคืน จะได้เห็นท้องน้ำเจ้าพระยาต้องแสงแดดอบอุ่น ท่ามกลางแสงไฟจากตึกระฟ้าเหล่านั้น ระยิบระยับตื่นตา จึงไม่แปลกใจที่ไม่ได้มีเฉพาะคนไทยที่หลงไหลเท่านั้น สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้ว มหานคร sky walk เป็นสถานที่ที่ปักหมุดไว้ว่าจะต้องมาเยือนให้ได้ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของกรุงเทพมหานคร สำหรับการเข้าชมนั้นสามารถเข้าชมได้ใน สาม ส่วนคือ ชั้นที่ เจ็ดสิบสี่ เป็นจุดชมวิวภายในอาคาร และจุดชมวิวภายนอกอาคาร และจุดชมวิวชั้นที่ เจ็ดสิบแปด ที่เป็นดาดฟ้าพื้นกระจก ที่เป็นไฮไลท์ของมหานคร sky walk กรุงเทพมหานครแห่งนี้ครับ สอง sky walk เชียงคาน จังหวัดเลย
จังหวัดเลย โอ้โห สวย
อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของเชียงคานที่ต้องห้ามพลาดคือ sky walk เชียงคาน
ว้าวธรรมชาติ
หรือ sky walk ภูคกงิ้ว
อืม
ตั้งอยู่ที่บริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเหือง ไหลมาลงแม่น้ำโขงที่บ้านท่าดีหมี ตำบลปากตม อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย
อื
sky walk เชียงคาน
ม
มีลักษณะเป็นทางเดินกระจกใส ยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร กว้าง สอง
โอ้โห
เมตร และสูงจากพื้นดิน แปดสิบเมตร
โอ
หรือเทียบ้เท่าได้กับตึก สามสิบ ชั้นเลยทีเดียวครับ
ว้าว
โดยสร้างยื่นออกไปบริเวณหน้าผา ยี่สิบเอ็ด เมตร ตัวโครงสร้าง sky walk เชียงคาน ทำเป็นทางเดินกระจกใสชนิดพิเศษ มีตะแกรงเหล็กรองรับแบ่งเป็นทางเข้าทางออกคนละทาง
อื ม
ที่ปลายทางเดินจะเป็นลานวงกลมชมวิว ซึ่งมีอยู่ สาม จุดเชื่อมต่อกันด้วยลานชมวิวจุดกลาง
อืม
ทำให้สามารถรองรับจำนวนผู้เข้าชมหมุนเวียนในแต่ละรอบได้จำนวนมากขึ้น สามารถเดินชมวิวได้อย่างเพลิดเพลินกับทางเดินที่ยาวกว่า แปดสิบ เมตร ซึ่งนักท่องเที่ยวจะเห็นวิวที่รายล้อมไปด้วยขุนเขาและแม่น้ำโขงแบบพาโนรามาที่สามารถมองเห็นทั้งฝั่งของประเทศไทยและฝั่งสปป.ลาว
สวย
โดยที่จุดนี้จะเห็นโค้งน้ำอันสวยงามได้อย่างเต็มตา
ว้าว อื
และที่พิเศษอีกอย่างคือ
มสวยอีหลี
บริเวณนี้ยังเป็นจุดที่แม่น้ำเหืองจากประเทศลาว
อืม
ไหลมาบรรจบกับแม่น้ำโขง
<coughs>
ทำให้เห็นแม่น้ำเป็นสองสีอย่างชัดเจน
โอ้โฮ
เป็นภาพที่งดงามแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งครับ และนอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เป็นสัญลักษณ์ของ sky walk เชียงคานแห่งนี้คือ องค์พระใหญ่โคกงิ้ว ที่เป็นพระพุทธรูปปางลีลาประทานพร
อื
สูงกว่าสิบเก้า
ม
เมตร หล่อด้วยไฟเบอร์ผสมเรซินทอง
อืม
สวยงามจับตา โดยเฉพาะเมื่อแสงแดดสาดส่องในยามเช้า เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินที่เป็นแลนด์มาร์คของเชียงคาน ที่คุณผู้ชมไม่ควรพลาดครับ
สุดยอด สวย
สาม sky walk วัดผาตากเสื้อ จังหวัดหนองคาย
อืม
sky walk วัดผาตากเสื้อ จังหวัดหนองคาย เป็น sky walk แห่งแรกของประเทศไทย
อ๋อ
ตั้งอยู่บริเวณริมหน้าผาของวัดผาตากเสื้อ ตำบลผาตั้ง อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย มีลักษณะเป็นทางเดินรูปตัวยูเกือกม้า ยื่นออกไปจากหน้าผา หก เมตร โดยทางเดินจะกว้างประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร ส่วนที่เป็นทางเดินกระจกใส มีระยะทางรวมทั้งหมด สิบหก เมตร พื้นและราวกั้น เป็นกระจกเทมเพอร์ลามิเนต sky walk วัดผาตากเสื้อ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ ห้าร้อย เมตร
อืม
ทำให้สามารถมองเห็นวิวของแม่น้ำโขง และวิวทิวทัศน์ของประเทศลาวได้อย่างสวยงามมากๆ ยิ่งไปกว่านั้น ในช่วงฤดูหนาว ยังสามารถมองเห็นทะเลหมอกแบบอลังการได้อีกด้วย ถือเป็นจุดแลนด์มาร์คของจังหวัดหนองคายอีกหนึ่งจุดเลยครับ
โอ้โฮสวยมาก
ซึ่งถ้าหากมองไปทางด้านซ้าย จะเห็นเกาะใหญ่กลางแม่น้ำโขง ทำให้ดูเหมือนลำน้ำโขงแยกเป็นรูปตัววายเลยครับ
อื้อฮือ
ช่วงเวลาที่แนะนำคือช่วงเช้าที่พระอาทิตย์ขึ้น ในช่วงที่อากาศเย็นจะเห็นคลื่นหมอกสวยงาม เมื่อท้องฟ้าเริ่มสว่าง แสงแดดเช้าเริ่มส่องผ่านคลื่นหมอกที่เคลื่อนไหว เป็นภาพที่น่าประทับใจที่จะต้องจดจำไว้อย่างแน่นอนครับ
อืม
สี่ sky walk ไอเยอเวง จังหวัดยะลา
อืม ทุกคน
จุดชมวิวทะเลหมอกไอเยอเวง ที่เป็นที่ตั้งของ sky walk ไอเยอเวง ตั้งอยู่บนยอดเขาไมโครเวฟ
อื้อฮือ
บริเวณจุดชมวิวทะเลหมอกไอเยอเวง ข้างจุดชมวิวเดิม
โอ
ในพื้น้ที่บ้านฐานมะลิ ตำบลไอเยอเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา มีความสูง หกร้อยยี่สิบสอง เมตร จากระดับน้ำทะเล สร้างขึ้นมาเพื่อไว้สำหรับชมวิวของทะเลหมอกโดยเฉพาะ
ว้าวสวยมาก
ซึ่งสามารถมองวิวได้รอบทิศแบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีลักษณะเป็นโครงสร้างอาคารเป็นเหล็ก
โอ้โฮ โอ
ความสูง สี่สิบห้า
้
เมตร โดยมีจุดไฮไลท์อยู่ที่ระเบียงพื้นกระจกใส
สวย
มีลักษณะเป็นทางเดินยื่นออกไปในอากาศสามสิบสามเมตร
โอ้โฮ
อีกทั้งผนังของสะพานยังสร้างเป็นกระจกใสด้วยเช่นกัน เพื่อให้เห็นวิวได้อย่างชัดเจน้
โอ สวยมาก
และเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปได้อย่างสวยงามอีกด้วยครับ และไฮไลท์ที่สำคัญคือทะเลหมอกไอเยเวงบอกเลยว่าสวยสุด
โอ้
unseen
สวย
ใครได้เห็นแล้วต้องประทับใจ หากคุณผู้ชมไปยืนที่ปลายทางเดินจะเหมือนยืนอยู่บนหมู่เมฆสุด
โอ้โฮ
Amazing กันเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้เรายังสามารถเห็น้วิวทิวทัศน์ของพื้นป่านฮาราบาลา
โอ
และทะเลสาบเขื่อนบางลาง ถ้าหากมองผ่านพื้นกระจกใสลงไปด้านล่าง จะเห็นพื้นป่าอุดมสมบูรณ์ของป่าฮาราบาลาอีกด้วย sky walk ทะเลหมอกไอเยเวงไม่เพียงดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวไทยเท่านั้น แต่ยังดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้อีกด้วย
อืม
โดยเฉพาะชาวมาเลเซียและสิงคโปร์ที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้เคียงของเราครับ
อืม
ห้า sky walk ริมแม่น้ำแคว
จังหวัดกาญจนบุรี
sky walk บริเวณริมฝั่งแม่น้ำแควใหญ่
ว้าว
จังหวัดกาญจนบุรี เป็นอีกหนึ่งจุดเช็คอินของนักท่องเที่ยว
โอ้โฮ
จะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติที่สวยงามของทั้งสองฝั่งแม่น้ำ
โอ
และสามารถขึ้นไปชมทัศนียภาพแม่น้ำสองสี
้
ที่ไหลมาบรรจบกันระหว่างแม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำแควใหญ่
อื้อฮือ
ที่มารวมกันกลายเป็นแม่น้ำแม่กลอง ทั้งสองฝั่งของแม่น้ำมีการจัดระเบียบและปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยจัดทำเป็น Walking Street ทำให้การท่องเที่ยวมีความคึกคัก รวมทั้งเป็นพื้นที่สาธารณะ สถานที่พักผ่อนที่มีความปลอดภัย และใช้ประโยชน์ร่วมกัน อีกทั้งเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรีอีกด้วยครับ sky walk สองแคว มีความสูงประมาณสิบสอง
ว้าวสวยมาก
เมตร และยาว หนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
โอ
บ้ริเวณพื้น sky walk ทำด้วยกระจกใส มีความแข็งแรง สามารถมองเห็นแม่น้ำด้านล่างได้อย่างชัดเจน เมื่อเดินไปทางด้านซ้ายของสะพาน ก็จะมองเห็นแม่น้ำสองสายที่มาบรรจบกัน คือแม่น้ำแควน้อย และแม่น้ำแควใหญ่ที่มารวมกัน
โอ้โฮสวยมาก
กลายเป็นแม่น้ำแม่กลอง
ทิวทัศน์ธรรมชาติ
ซึ่งเป็นไฮไลท์สุดพิเศษของ sky walk แม่น้ำแควแห่งนี้ครับ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชม
sky walk แม่น้ำแคว
ขึ้นไปยืนบนจุดชมวิวบน sky walk แม่น้ำแควนี้แล้ว จะสามารถมองเห็นวิวของหมู่เกาะชุมชนริมน้ำ เห็นชาวแพที่มีนักท่องเที่ยวล่องแพอยู่ตามแม่น้ำ
อืม
เห็นวัดถ้ำเขาแหลม พระพุทธรูปองค์ใหญ่สีขาว สะพานพระสังฆราช หอพระประวัติสมเด็จพระญาณสังวร วิวแม่น้ำสองสีครับ
อื้อฮือ
หก
sky walk วัดเขาตะแบก
sky walk วัดเขาตะแบกจังหวัดชลบุรี
จังหวัดชลบุรี
sky walk วัดเขาตะแบก ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี
โอ้สวยมาก
มีลักษณะเป็นทางเดินทอดยาวไปกลางอากาศเหนือยอดไม้
โอ้โฮ
สูงจากพื้นดินกว่า ยี่สิบห้า เมตร มีระยะทางทั้งหมด สองร้อยยี่สิบหกเมตร
โอ้
โดยจุดที่เป็นไฮไลท์จะอยู่บริเวณสะพานกระจกใส
ว้าว
ระยะทาง ห้าสิบ เมตร
โอ
สามารถมองเห็นพื้น้ด้านล่างได้อย่างชัดเจน ขอบสะพานเป็นกระจก ทำให้มองเห็นวิวรอบด้านได้อย่างชัดเจนสวยงาม
อืม
ตัวสะพานจะรองรับนักท่องเที่ยวได้ครั้งละ หนึ่งร้อย คน
อื้อฮือ
จากจุดชมวิวบนนี้ เราจะได้ชมวิวของป่าเขากว้างไกลไปจนถึงท้องทุ่งและอ่างเก็บน้ำได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา
อืม วัดเขาตะแบก
sky walk วัดเขาตะแบก ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรี ที่ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
โอ้
ซึ่งนอกจากจะได้ชมความงดงามของทัศนียภาพโดยรอบวัดเขาตะแบก ที่มีบรรยากาศร่มรื่นและเงียบสงบ ยังสามารถเดินขึ้นบันไดศึกษาธรรมชาติที่มีพันไม้อุดมสมบูรณ์
ว้าว
และถ่ายรูปวิวสวยๆได้ตลอดเส้นทาง นอกจากนี้
โอ้โฮ ต้นไม้เขียวงาม
นักท่องเที่ยว ยังสามารถเดินขึ้นเขา ไหว้พระ ทำบุญ และยังมีกิจกรรมผูกริบบิ้นเสริมสิริมงคล
โอ้
ตามสะพานและจุดต่างๆภายในวนอุทยานวัดเขาตะแบกอีกด้วยครับ
โอ้โฮ ยามเมื่อคืนก็สวยทุกคน
เจ็ด sky walk ภูเลิศเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์
จังหวัดเพชรบูรณ์
sky walk ภูเลิศ
โอ้โฮ
ตั้งอยู่บนตำบลแคมป์สน อำเภอเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่นี่เป็นจุดชมวิวที่อยู่ตรงข้ามกับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
โอ
เป็นสกายวอล์กชมวิวสวยแห่งแรกในเขาค้อ
้
โดยในจุดนี้มีการสร้าง sky walk ไว้รองรับนักท่องเที่ยวในการเดินขึ้นไปชมวิวสุดอลังการ ที่ด้านบนจาก sky walk นี้ เราจะได้เห็นวิวพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว ที่โอบล้อมไปด้วยทะเลภูเขาสวยงาม เป็นวิวธรรมชาติที่ผสมผสานกับศิลปะวัฒนธรรมได้อย่างลงตัว ตัว sky walk ยาว หกสิบ เมตร
อื้อฮือ
สร้างบนพื้นที่ สี่สิบ ไร่ ริมทางหลวงหมายเลข สิบสอง
โอ้คนหลายแท้
โอบล้อมด้วยขุนเขา สวนดอกไม้
โอ้โฮ
สามารถชมวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบองศา
สวย
กับความงดงามที่คุณผู้ชมต้องมาสัมผัสด้วยตาของตัวเอง ทางเดินลอยฟ้าที่เป็นกระจกใสยาวกว่า แปดสิบแปด เมตร สร้างอยู่บนพื้นที่ สี่สิบไร่
โอ้โฮดอกไม้งามแรง
มีความสวยงามด้วยทุ่งดอกไม้หลากหลายสีสัน
อืม
ท่ามกลางบรรยากาศทิวเขาเรียงรายสลับทับซ้อน
อืม
มีมุมถ่ายรูปมากมายที่ถูกจัดสรรไว้เป็นอย่างดี มีสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน ลานจอดรถกว้างขวาง มีคาเฟ่ชิลๆไว้บริการเครื่องดื่มและเบเกอรี่
อืม สุดยอด
มีจุดให้นั่งเพื่อชมทัศนียภาพของภูเขา
ครบเลย อืม เค้กน่ากิน <chuckles>
มีกิจกรรมให้อาหารแกะกลางทุ่งหญ้า แถมล่าสุดยังมีรถไฟจิ๋ว
อ๋อ รถไฟจิ๋ว
ที่วิ่งชมวิวบนเนินเขาได้อย่างสนุกสนานท่ามกลางอากาศเย็นๆนับว่าเป็นจุดเช็คอินในเขาค้ออีกหนึ่งจุดที่ไม่ควรพลาดครับ
สุดยอด รถไฟเขาค้อ โอ้โฮ
แปด sky walk ควนหรนฮิวจังหวัดสงขลา
จังหวัดสงขลา
sky walk ควนหรนฮิว เป็น sky walk แห่งแรกในจังหวัดสงขลา ตั้งอยู่ที่หมู่สี่ บ้านท่าคลอง ตำบลท่าสะท้อน อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลา
โอ้ธรรมชาติสวยแฮง
ระหว่างทางเข้า จะมีวิวสองข้างทางที่สวยมาก มีบรรยากาศดีตลอดเส้นทาง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางไปเก็บเกี่ยวความสวยงามของธรรมชาติ และเก็บภาพความประทับใจกับธรรมชาติที่สวยงาม
ว้าว
โดยไฮไลท์ของการไปเที่ยวควนหรนฮิวคือ sky walk ควนหรนฮิว มีลักษณะเป็นทางเดินยาว สองข้างทางระหว่างก้าวเดิน สามารถมองเห็นวิวได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศา มีมุมถ่ายรูปสวยหลายจุด
อื้อฮือ ทุกคนหมอก
และสามารถชมทะเลหมอกในช่วงเช้าได้
งามหลาย
นอกจากนี้ยังมีบริการกางเต็นท์ให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยครับ
โอ้มีกางเต็นท์ โอ้โฮ
โดยสถานที่แห่ง้นี้เกิดขึ้นจากการร่วมมือกันพัฒนาระหว่างชาวบ้านและอบต.จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม
โอ อืม
และมีนักท่องเที่ยวเข้าเที่ยวชมตลอดทั้งปีครับ
สุดยอด โอ้โฮ ยามเมื่อคืนยิ่งสวย
เก้า สกายวอล์กสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
กาวสกายวอล์ค โอ้โฮ จังหวัดเชียงใหม่
จังหวัดเชียงใหม่ สกายวอล์กหรือ
อืม
Canopy Walkway ตั้งอยู่ภายในสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
อุ๊ยสวย
อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่เป็นศูนย์อนุรักษ์พันธุ์พืชและไม้หายาก
โอ้โฮ อุ๊ยสวยมาก
ทำให้สวนแห่งนี้ก้ลายเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ
โอ
และเป็นสถานที่ศึกษาธรรมชาติอันดับหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่
โอ้โฮ
โดยมุมไฮไลท์ก็คือ
อุ๊ยดอกไม้สวย
Canopy Walkway หรือทางเดินลอยฟ้าที่มีลักษณะเป็นทางเดินเหนือเรือนยอดไม้ สูงจากพื้นดินประมาณ
อืม
ยี่สิบ เมตร ระยะทางประมาณ สี่ร้อย เมตร สามารถเดินชมวิวทิวทัศน์ของป่าไม้รอบๆได้อย่างใกล้ชิดและสวยงาม
อื้อฮือ
โดยที่พื้นของทางเดินนั้นจะปูด้วยแผ่นเหล็กสลับกับบางส่วนที่เป็นพื้นกระจกที่สามารถมองเห็นสวนด้านล่างได้อีกด้วยครับ
อืม
ทำให้เกิดความเสียวเบาๆให้กับผู้เข้าชม ซึ่งถือได้ว่าเป็นการท่องเที่ยวที่คุ้มค่าที่ได้ทั้งความสนุกสนานและความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ไปในคราวเดียวกัน
โอ้สวยมาก
Canopy Walkway ของสวนพฤกษศาสตร์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
โอ้โห
ที่จังหวัดเชียงใหม่นี้ ถือได้ว่าเป็นเส้นทางเดินลอยฟ้าที่ยาวที่สุดในประเทศไทยอีกด้วยครับ
อื ม
และที่สำคัญคือ มุมสะพานนั้นยังเป็นวิวแบบพาโนรามาที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถเดินไปมองวิวของยอดไม้ได้แบบรอบทิศ สามร้อยหกสิบ องศาเลยครับ
โอ้โห สวย อันดับที่สิบ
สิบ
sky walk เขื่อนสิริธร
sky walk เขื่อนสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี
อือหือ โอ้
sky walk เขื่อนสิรินธรหรือสกายวอล์คอุบลราชธานี
โอ้โหทุกคน
เป็นประสบการณ์การขึ้นที่สูงอีกหนึ่งแห่งของประเทศไทย
อืม โอ้
ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นวิวสุดลูกหูลูกตา
โอ้โห
มีทัศนียภาพที่งดงาม และบรรยากาศที่น่าตื่นตาตื่นใจ ที่คุณผู้ชมจะมีโอกาสได้ชมทิวทัศน์อันน่าทึ่งของชนบทโดยรอบ
อืม
ในขณะที่เดินไปตามแท่นลอยน้ำที่อยู่สูงเหนือน้ำ มองเห็นแพลอยน้ำวิ่งผ่านไปมาอย่างคึกคัก และสามารถเข้าถึงกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่น ตกปลา ว่ายน้ำ ตั้งแคมป์ และดูนก
อือหือ
นับเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คของจังหวัดอุบลราชธานี นอกจากนี้
สวยมากโอ้โห
ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่มีเส้นทางเดินชมธรรมชาติ หรือ Nature Walkway ความยาวกว่า สี่ร้อยสิบห้า เมตร พร้อมกันกับโครง้การก่อสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทุ่นลอยน้ำร่วมกับโรงไฟฟ้าพลังน้ำ
โอ อืมอืม
ซึ่งเป็นที่ตั้งของโซลาร์เซลล์ลอยน้ำไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในโลก บนพื้นที่กว่า
ว้าว
สี่ร้อยห้าสิบ ไร่
โอ้
sky walk ที่เขื่อนสิรินธรนี้ มีความยาวประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร ระหว่างที่คุณผู้ชมเดินอยู่บนพื้นกระจกบน sky walk เพื่อชมความงดงามของธรรมชาติ ก็สร้างความตื่นเต้นให้ได้พอสมควรครับ เพราะต้องเดินอยู่บนพื้นกระจกที่มองเห็นพื้นเบื้องล่างเป็นพื้นทราย และพื้นดิน
อืม
ที่มีหญ้าขึ้นปกคลุม สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากครับ sky walk เขื่อนสิรินธรนี้ อยู่ในเขตความรับผิดชอบของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกฟผ.เขื่อนสิรินธร อำเภอสิรินธร
อื้อฮือ
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
สุดยอด อันดับที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ด sky walk เขาแหลม จังหวัดกาญจนบุรี sky walk เขาแหลม อีกหนึ่งที่เที่ยวของจังหวัดกาญจนบุรี ตั้งอยู่ที่เขื่อนวชิราลงกรณ์
อื้อฮือ
ตำบลท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นแลนด์มาร์คและจุดเช็คอินที่สายถ่ายรูปต้องห้ามพลาดกันเลยทีเดียวครับ โดยมีไฮไลท์ก็คือ
ว้าว
ทางเดินกระจกใส
สวย
ที่มาพร้อมกับความสูง แปดจุดสาม เมตร ยาว สามสิบสี่ เมตร กับวิวสวยของขุนเขาอันเขียวขจี ให้เดินรับลมเย็นจากธรรมชาติ
ป่าไม้สวยเนาะทุกคน เมืองไทย
ที่ปลายของ
สวยอีหลี
sky walk ยังมีม่านน้ำตกพร้อมด้วยแสงสีที่ไหลลงสู่สระน้ำทำให้เป็นภาพที่สวยงามมากๆครับ อีกด้วยบริเวณรอบๆก็จะเป็นเนินหญ้าสีเขียว
อืม
มีสวนดอกไม้และน้ำพุเล็กๆ ให้ได้ไปเดินเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์
อื้อฮือ
และถ่ายรูปรับกับอากาศดีๆกันอีกด้วยครับ
สุดยอดไอเดีย
สำหรับใครที่ชอบแสงสียามค่ำคืน
โอ้
ก็สามารถมาเที่ยวชมความสวยงามยามเย็นได้ตั้งแต่เวลา
สวยมาก
สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป
โอ้โฮ
โดยจะมีการเปิดไฟแสงสีที่สวยงาม สร้างความตระการตาในยามค่ำคืน ซึ่งทำให้ได้ฟีลที่แตกต่างไปจากตอน้กลางวันครับ
โอ
ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเลือกมาดูความสวยงามได้ทั้งสองช่วงเวลา
อันดับที่ สิบสอง
สิบสอง
sky walk ปัตตานี
sky walk ปัตตานี
จังหวัดปัตตานี
sky walk ปัตตานี อยู่ภายในสวนสมเด็จเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์หรือสวนแม่สวนลูก
อื้อฮือ
ในตำบลรูสมิแล
อืมโอ้ ทุกคน
อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี
ว้าว
ที่ตั้งใจสร้างที่นี่ขึ้นมา ก็เพื่อให้เป็นการท่องเที่ยวในแนว adventure ท้าทายความสูง โดยด้านล่างจะเป็นป่าชายเลน
โอ้โฮ
ซึ่งโครงสร้างของ sky walk จะทำจากเหล็กสูง สิบสอง เมตร ส่วนพื้นทางเดิน
อืม
จะเป็นตาข่ายเหล็กที่สามารถมองทะลุเห็นพื้นด้านล่างได้ มีความยาวประมาณ สี่ร้อย เมตร มีบันไดขึ้นลง
อืม
สอง จุด และมีศาลานั่งพักเหนื่อย ห้า จุด พร้อมกันนี้ยังมีจุดชมวิวอีก ห้า จุดด้วย ซึ่งถ้าหากมองออกไปทางทิศตะวันตก คุณผู้ชมจะเห็นทะเลอ่าวไทย หรือปากอ่าวปัตตานี
อืม
และแหลมตาชี ส่วนฝั่งทิศตะวันออก จะเห็นวิวทิวทัศน์ของเขาทรายขาว หรือเขารังเกียจ พร้อมกับชมทัศนียภาพของพื้นป่าชายเลนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ในยามเย็นที่พระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าได้อีกด้วยครับ
สวยมาก อันดับที่ สิบสาม อันดับที่สุดท้าย
และมาถึงสกายวอล์กซึ่งถือว่าเป็น sky walk น้องใหม่ล่าสุดของประเทศไทยคือ
โอ
ส้กายวอล์กสุพรรณบุรี
ทุกคน อืม โอ้โฮ อยู่ผาเลยทุกคน
sky walk สุพรรณบุรี ตั้งอยู่ที่วัดเขาทำเทียม อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี
อ๋อ เป็นเขาเทียมทุกคน
การก่อสร้างสกายวอล์กแห่งนี้ ดำเนินการก่อสร้างเริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยปัจจุบันได้ดำเนินการโครงการไปแล้วประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮสวยมาก
ซึ่งขณะนี้เฟสที่หนึ่ง ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ว้าว
และกำลังดำเนินการก่อสร้างในเฟสที่สอง ซึ่งคาดว่าจะสร้างแล้วเสร็จได้ในปี สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด และเนื่องในเทศกาลปีใหม่
โอ้
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา อปทเจ็ด ร่วมกับจังหวัดสุพรรณบุรีได้มอบของขวัญปีใหม่ให้กับพี่น้องประชาชน โดยการเปิดให้ขึ้นชมวิว sky walk โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย
อื้อฮือ โอ้
ในระหว่างวันที่
สวย
ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอ้โฮ เจ๋งมาก
ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาและหลังจากนั้นจะปิดดำเนินการก่อสร้างในส่วนที่เหลือต่อ
สุดยอด
ในช่วงแรกการขึ้นไปชมนั้นจะต้องขึ้นโดยบันไดเท่านั้น โดยมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ขั้น หรือเทียบเท่ากับตึกสูงประมาณ
อืม
สิบสอง ชั้น
โอ้โฮ
ส่วนในอนาคตจะมีลิฟต์แก้วให้บริการ ซึ่งตอนนี้อยู่ในระหว่างการดำเนินการก่อสร้าง
โอ้สุดยอด
sky walk สุพรรณบุรีที่สร้างเสร็จแล้วในเฟสที่หนึ่งนี้ จะมีระยะทางเดิมประมาณ สองร้อย เมตร ซึ่งถ้าหากโครงการนี้ได้เสร็จสิ้นลง จะถือว่าเป็น sky walk ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย โดยมีความยาวประมาณ ห้าร้อย เมตร
โอ
มีความสูงประมาณ
้
สามสิบสอง เมตร
โอ้โฮ
กระจกนิรภัยแต่ละแผ่นสามารถรองรับน้ำหนักได้ประมาณ ห้าร้อย กิโลกรัม
โอ้โฮ
จุดเด่นของ sky walk ของที่นี่คือไร้เสาค้ำ
สุดยอด
แต่จะใช้การเจาะเข้าไปในชั้นหินของภูเขาที่มีความหนาแน่นสูง
อื ม
และใช้ขาเกาะยึดกับหน้าผาไว้ ทำให้นักท่องเที่ยวไม่รู้สึกเกะกะสายตา
โอ้โฮ
ทำให้ถ่ายรูปได้สวยงามมากขึ้น และที่สำคัญนักท่องเที่ยวจะรู้สึกถึงความหวาดเสียวได้ในเวลาเดียวกัน
สุดยอด
เมื่อเดินไปถึงจุดชมวิว นักท่องเที่ยว
อื
จะสามารถมองเห็นองค์พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิ
ม พระ สาธุ
เห็นทุ่งหญ้าสีเขียวที่เป็นจุดพักผ่อน
สวย งดงามทุกคน
และเห็นวิวของเมืองอู่ทองในมุมสูง และหากใครเดินชมเสร็จแล้ว ก็สามารถเดินหรือนั่งรถบริการไปไหว้ขอพร พระพุทธปุษยคีรีศรีสุวรรณภูมิต่อได้
สาธุ
sky walk สุพรรณบุรี หากเสร็จสมบูรณ์แล้ว จะมีความสวยงามมาก และคาดว่าจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวมากมาย ด้วยจุดเด่นที่ไม่เหมือนที่อื่น และที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครอีกด้วยครับ
อืม สุดยอดทุกคน
จากการรวบรวม sky walk ทั้งหมดที่ได้กล่าวมาในคลิปนี้ คุณผู้ชมเคยไปเที่ยว sky walk ที่ไหนมาบ้างครับ คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับ
สาววอน ยังบ่เคยได้ไปเที่ยว sky walk แห่งใดเลย
หรือถ้าหากคุณผู้ชมทราบว่า มี sky walk ที่อื่นๆในประเทศไทย
ในเมืองไทย โอ้โฮ
ที่นอกเหนือจากในคลิปนี้อีก
ทุกคนต้องไปแล้วล่ะเนาะ
และมีความโดดเด่นสวยงามไม่แพ้ที่อื่น
มีแต่บ่อนงามๆเลย
สามารถแนะนำให้ได้ไปเที่ยวชมกัน คอมเมนต์แนะนำได้เลยนะครับ
โอ้โฮ สุดยอด โอ้โฮ ว้าว ทุกคนมีแต่สถานที่สวยๆ งามๆ ทั้งนั้นเลยเนาะ อ่า ถ้าถามสาววอนว่าเคยไปจักบ่อนแล้วบ่ ตอบเลยว่ายัง <laughs> เนาะทุกคนยังบ่เคยได้ไปจักเทื่อเนาะ ถ้ามีโอกาสเนาะสาววอนก็จะไปเยี่ยมชมอย่างแน่นอนเนาะ คือที่สำคัญ เอ่อ เมืองไทยเนาะมีแต่สถานที่สวยๆ งามๆ โดยเฉพาะธรรมชาติเนาะทุกคน โอ้โฮ สวยมากตามคลิปเลย นั่นแหละสาววอนก็เป็นคนหนึ่งที่อยากไปเที่ยวเมืองไทย แต่ตอนนี้ก็ขอเก็บเงินก่อนเด้อ หรือว่าขอเก็บตังค์ก่อนนั่นเองอ่ะสาววอนก็ขออนุญาตเด้อฝากช่องของสาววอนเนาะทุกคนวอนว้าวสาวโพนโฮง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนแหน่เด้อสำหรับไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะอ่าอยาก support สาววอนอยากให้กำลังใจสาววอนก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ได้ที่สำคัญอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย